เออ เกมอะไรนะ
เข้าไหม
เข้าอะเข้าแบทมา แบทไม่เคยเข้าเลย
อะไรนะ โบสถ์อะไรแล้วอ่ะ ตอนแรกพระอาจจะบูรณะ
อ๋อเหรอ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือ
ธงตะขาบ
เห็นอยู่
พระอุโบสถพระเจ้าทองทิพย์ คือเป็นอีกวัดหนึ่งเหรอหรือว่ายังไงอะ
เป็นวัดที่อยู่ในวัด
พระธาตุหริภุญชัย
ใช่
อันนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ป่ะบ่อน้ำทิพย์
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่เขามีการวัดน้ำ
โอ้ลึกมากเลย มีกบด้วย
3 เมตรเป็นอย่างต่ำ
มีกบมีปลา
อ้าวแล้วกบใครมาปล่อยอ่ะ
วัดเนาะ
เฮ้ยแต่จริงๆกบมันอยู่ในน้ำอย่างเดียวไม่ได้นะ
ไม่มันมีกบน้ำกับกบบกถ้ากบน้ำอ่ะเขาก็อยู่ในน้ำแต่ถ้ากบเลี้ยงอาจจะอยู่บนบก
อืมแล้วนี่ตัวอะไร
ไหน ฮะ อ๋อไม่ใช่
เออ เกมอะไรนะ
เข้าไหม
เข้าอะเข้าแบทมา แบทไม่เคยเข้าเลย
อ่าไม่เคยไม่เคย
มากี่ครั้งไม่เคยเข้าเลย
เอออาก็ไม่เคยนะ
อยู่ในส่วนของวัดพระธาตุหริภุญชัยนะ
อ๋อ อะไรนะเขา โบสถ์อะไรนะวะ ซูมดิ ถ้าลำปางเหรอ
อ๋อ
แต่มีความรู้สึกว่าเก่าแก่นะเพราะว่าเขาต้อง
มี ตั้ง
safety อย่างดี
ใช่ตั้ง
นานๆทีเขาจะเปิดนะเนี่ย
อ๋อตรงนี้เหรอโบสถ์นี่เหรอ
อ๋อนี่ อ๋อนี่เขาต่อขยายด้วยนะเนี่ยทำสร้างครอบอีกทีแล้วอ้นเห็นป่ะ
ใช่
ไหน
ทำใหม่นี่ไงก็ดูดิเห็นยอดเขาเรียกว่าอะไรยอดปราสาทเหรอ
อืม
ทำเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีแท่นอะไรเยอะนะเลยดูดิแต่เขาจะเป็นปราสาทให้เลย
อืม
ไป นอนเลยไหม ดูง่วงหลายรอบละ
โอ้ เดี๋ยว
อะไรนะ อะไรนะอะไร
โอ้จะโดนลิ้นที่ไหน
เออ
ตอนแรกพระอาจจะบูรณะสีงามอยู่แต่ครับ
อ๋อนี่เปิ้น
ทาสี
แต้มสีทองแหมอะ
โบสถ
แต่ผมว่าส่วนไหนนะ
อ๋อต้องขอบ
ตรงไหนที่เป็นทอง
ล้าง
มันก็ไม่รู้เหมือนกัน
น้ำจะมีน้
วันอาทิตย์นะ ของอะไรวันเสาร์
ำอ๋อน้ำนี่ต้องมีวันด้วยเหรอ
ไม่เกี่ยว
ไม่อ๋อเออ
ไหว้ข้างในก่อนแล้วก็ไปไหว้พระธาตุ
จุดคัดกรองจุดคัดกรอง
ตอนเย็น
สาย
ไม่เดี๋ยวคนมันบังครับ เดี๋ยวเราเดินอ้อมไปข้างหลังเลย
ไว้ตรงนี้ใช่ไหม
ว่าตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเดินอ้อมไปข้างหลัง
แล้ว ค่อยไปวางใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องจุดเพราะตรงนี้คือ
อืม เนี่ยไหว้ตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องไปใกล้ๆคน ไหว้ตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปใกล้ๆคน คนเยอะวันนี้คนเยอะอย่าไปอยู่ใกล้คน
ไม่ค่อย
ไปจุดด้านหลังเหรอ นี่ต้องเดินตรงนี้ป่ะแบท
ได้
เดินไปทางนี้ดีกว่าไหม
ไม่
มาแล้วรองเท้าอ่ะ
ก็เดี๋ยวเดินมาไง
อ๋อ
อันนี้เห็นไหมเขาแขวนอะไรแขวนตู้เพื่อสะเดาะเคราะห์นะ
อ๋อเหรอ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ตุงสะเดาะเคราะห์
ตุงสะดอก
ไม่มี
ต้องไปล้มนู่น
มันต้องมีถุงเท้าสิตรงนี้ต้องมีรองเท้า ในการร้อง
ก็พอเดินมาตรงนี้ เขามีรองเท้ารองไงลองไง
เขาไม่ อ๋อรองเท้าใส่
แต่เธอเรามีถุงเท้าอยู่แล้วไงเลยไม่ร้อนมาก
ว่าจะเอารองเท้ามาให้หน่อยไม่ไหวร้อน
เดินดิเดินมาด้วยกันไป
มันร้อนเท้ามันไม่ใช่รองเท้า
โจร้อนไม่มากหรอก
ใหญ่ ไม่รู้เนี่ย
อืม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 
นี่เราต้องใส่รองเขาเหรอเนี่ย
น่าเอาแล้วจะใส่ปะล่ะมันก็ต้องเห็นกันแหละ
ใส่
ถ้าเราไปถุงเท้านะไม่เป็นไรหรอก
อืม ไม่สนแบดอ่ะ
นั่นดิมันจะให้โจอ้นหยิบ
อ้น เอออ้นก็ต้องเขี่ยไปให้มันแหละอ้นก็ใส่ซ้อนไปสองคู่สิ
แล้วมันจะเลอะป่ะไม่เลอะเนาะ
ไม่เออ ใส่ซ้อนไปสองคู่เออ คู่ใหญ่ เพราะมันมือหยิบมันก็ไม่สะอาด อันนั้นน่ะมันคู่เล็กกว่า
ใช่แค่นี้มันจะเลงก่อน
ไอ้ฝั่งนี้ก็มี
<laughs> เหยียบไป เหยียบไป
เดี๋ยวไปคืนให้ด้วยนะ
เออ
แล้วเราไม่ล่ม
เออจุดตรงไหน อะไรนะแป๊ด ไม่ให้น้ำมันส่งน้ำพระ
อ๋อตรงนี้เหรอ
อันนี้ซูมไม่ได้
อ่าพอแล้ว
ตอนนี้มันซูมไม่ได้
พออ่ะเนี่ย
อ๋อนี่ไงส่งแล้วนี่
อ่า
เห็นอยู่
สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะครับ ยังไงต้องฝากรบกวนติดตามคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
แน่นอน